ผลงานปลารวม นี่ครับ ก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลยตอนนี้ก็ 6:45แล้ว เดี๋ยวก็ลุยตกปลาเช่นเคยนะครับเหยื่อก็จะใช้เป็นเจ้ากบไฟ นี่ครับเจ้าของแบรนด์อยู่นี่วันนี้ผมจะเป็นไต
ครับผม
กับเจอยู่นี่ครับ เดี๋ยวลองดูครับเราก็ไปเรื่อยๆหน้าไหนหน้าไม่มีตัวเราก็จอดตี เดี๋ยวสายมาเผื่อมันแดดนะครับไปลุยกันครับ โอ้โห อีกไหมเนี่ย โอ้ ตายแล้ว โอ้ยติดได้ไงวะ มันวัดติดได้ยังไงเดี๋ยว เนี่ยครับ <laughs> ตาย เดี๋ยวปล่อยนะครับ โอเค เนี่ยตัวเล็กๆก็กัดติดนะ เจ้ากบไฟนะครับ โอเคเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมไฟสักตัว เสือรถ
แต่เมื่อวานปลามันอยู่แบบนี้ นี่นะ
แต่น้ำมันก็ไม่แดงอย่างนี้นะ เมื่อวานน้ำสวยกว่านี้ อุ้ย เอาแล้วเอาแล้ว โอ้น้องบอยโดนครับ เนี่ย
นี่ครับ กบไฟครับสีแดงครับ ไซส์ปลาเค็มเลยครับ
อ่ะ
เอาไงดีจะเก็บไว้หรือเราจะปล่อยดี
เจ็บก่อน
<laughs>
ได้อยู่ใช้ได้อยู่
แต้มแรกของวันนี้ครับ กบไฟครับ กัดเป็นกบไฟสีแดงนะครับมองเห็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ จากค่ายนัทโคราชานะครับ
โหได้เลือดเลยอ่ะ
โอ้น่าจะปล่อยไม่ได้แล้วนะดูจากภาพ <laughs> ลุยต่อครับ
เดี๋ยวเราจะแย่งปลานะบอยครับ แย่งปลานะบอยครับ
ตามอยู่ปุ๊บหายเลย หายเลย
มันจะชอบสีเขียวหรือสีแดง
<laughs> หายหนึ่ง ไปหาเลย อืม
โอ้มันชอบสีแดงจริงเว้ย โอ้มันชอบสีแดงจริงเว้ย โอ้ยเห็นจัดกัดด้วยอ่ะ
นี่ครับ
มันชอบสีแดงจริงเว้ย
ตัวที่สองครับ กัดเจ้ากบไฟนะครับสีแดงนะครับ ก็ไซส์ปลาเกลือแหละครับผม <laughs> ยิ่งตกยิ่งเล็กครับ <laughs> ลุยกันต่อครับเมื่อกี้แต้มแรกก็ไม่ได้ตั้งใจปล่อยหรอกครับแต่มันหลุดไปเอง
ผลงานน้ำบอยนะครับ
ไม่ได้ตั้งใจปล่อย
<laughs>
เขาเจาะรูที่จะเอาเบ็ดออก ใกล้ใบ เพราะทีแรก ผมมาลองจุดลองอะไรดูมันก็ได้แต่ไม่รู้ว่า พอแน่นไปแล้ว ตัวยางมันกด
ผมก็เจออยู่ตัวหนึ่ง อาการนี้แหละ เจ็บจัด
ถ้าทำใบมันใหญ่กว่านี้ มันจะดังแรงกว่านี้แต่ว่าผม
ใช่
ไม่อยากให้ใบมันใหญ่เข้าตัวเหยื่อหรือว่า ให้ จากใบมัน ก็เวลาปลากัด มันไม่ขวางใบใหญ่
ถ้าใบใหญ่ไป ผมมันจะไหวบอดี้มัน
ถ้ามันใหญ่กว่านี้นิดหน่อยก็ได้ มันจะตีน้ำดังอย่างนี้ ที่อยู่แล้วสง แล้วสงสวยด้วยตัวนี้ โอ้ย กัดโกรธแท้วะ
โอ้ย
เหลือแต่ไซส์นี้ไว้นานี้ไว้นะบอย
โอ้ยทะลุปากล่างเลยไม่มีหลุด น้ำบอยเอาไป2 ตัวแล้วนะ ตรงนี้นะ
คอกเดียวกันหรอ
<coughs> นี่ครับ ตีไปตีมาเจ้ากบไฟนะครับสีเขียวตัวนี้เรียบร้อยมันเป็นแนวคันนานะครับตรงนี้ น้ำบอยไป2 ตัวแล้วผมมาซ้ำอีกก็โดนอีก โอเคเดี๋ยวลุยต่อ กบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ แดดมันร้อนนะครับขออนุญาต ใส่ผ้าพับเลย ตัวนี้น่าจะกัดโดนตะขอเต็มเลย นี่ครับไซส์นี้ไซส์ก็โอเคอยู่นะ นี่ครับ แต่ว่าโดนอะไรไม่รู้ครับเนี่ย กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีเหลืองตัวเนี้ย นี่ปลาช่อนนาคือต้นข้ามค่อนข้างสูงนะครับมันมีช่องแค่นี้แหละเราก็ลอง ตีดูนะครับ ก็รู้เรื่องตัวนี้น่าจะกัดโดนตะขอเต็มเลยเพราะว่า กัดแล้วสายมันกระตุกเลยครับผมก็แค่ตั้งคันเฉยๆก็ได้ตัว นี่โอเคเดี๋ยวลุยต่อกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ โอ้ย กัดโคตรสะใจเลยครับ ผมไม่ได้มองด้วย ผมไม่ได้มองด้วยโอ้โหกัดโคตรโหด ได้ยินแต่เสียงนะครับบึ้มเลยดีที่ส่งทันนะ นี่ครับไซส์สวยด้วยอ้วนๆเลย นี่ กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีเขียวเต็มๆเลย โอ้โหกัดสะใจจริงผมไม่ได้มองได้ยินแต่เสียงนะครับบึ้ม <laughs> ก็เรียบร้อยครับ นู่นเจ้าของแบรนด์อยู่นู่นนะ อยู่ฝั่งนู้นโอเคเดี๋ยวลุยต่อนะครับกบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถ ไม้เดียวเลย ตีตรงไม้เดียวเลยนะครับแต่ว่า ไซส์ไม่ค่อยโตนี่ครับ ปลานา <laughs> กัดเป็นเจ้ากบไฟนะครับสีเขียว ไม้เดียวเรียบร้อย โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวลุยต่อครับ กบไฟแถมใบทุกตัวสื่อรถลองดูครับเดินลุยน้ำเข้ามา อยู่ในร่องเลย โอ้ยอ้วนมากเลย อ้วนมากครับ นี่ครับ อ้วนมากเลยท้องป่องเลยครับเนี่ย สกัดเป็นเจ้ากบไฟสีแดงนะครับตัวนี้ เต็มๆเลยคือ ตรงที่ปลากัดมันเป็นร่องนะไม่ได้อยู่ในนาครับหลบอยู่ในร่อง ดูตุ๊บเลยเต็มๆอ้วนๆโอเค น่าจะ หมดเวลาแล้วครับ น่าจะได้กลับแล้ว โอเคครับผลงานปลารวม นี่ครับ ก็โอเคครับหมดเวลาแล้ววันนี้
<laughs>
กับการลุยปลานานะครับ บอสเป็นยังไงบ้างครับวันนี้
ก็เต็มที่แล้วครับ วันนี้ผมก็ อย่างที่รู้กันครับ วันนี้แดดค่อนข้างที่จะแรงเลยตอนเช้านี่กำลังเดือดเลย พอสายหน่อยแดดแรงแรงแรงยัน6 โมงเย็นใช่ไหมนะบอย
ใช่ครับ
แดด
5 โมงนี้เหมือนบ่าย 3อ่ะ
5 โมงเหมือนบ่ายสาม
แดดไม่มีพักเลยครับวันนี้
แดดไม่พักเลยวันนี้โอ้โหแดดเปรี้ยงเลยครับ
ยอม
ก็
ส่วนมากก็จะได้ปลาแค่ช่วงเช้า
อืม ก็โอเคครับ ก็ไม่ได้แห้วก็ถือว่าโอเคแล้ว <laughs> มีผลงานกันทุกคน
มีผลงานกันทุกคนครับ ฝากไปด้วยนะครับเจ้า กบไฟเนี่ยครับสีแดงกันหมดเลย3ตัว
แต่สุดท้ายมาจบที่สีแดงครับ
จบกันที่สีแดง
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับส่วนทริปหน้าจะไปทางไหนก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ